เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะว่าน้องเราเนี่ยก็มีทัศนคติอะไรที่เกี่ยวกับเบสที่มันแบบหนักแน่นเหมือนกันนะ
ใช่ผมผมผมคนหนึ่งที่จะมองพี่ดนว่าเป็นคนที่บ้าเบสเหมือนกันบ้าของเหมือนกันบ้าเครื่อง
สุดครับ
อ่า
เหมือนกัน
สุด
อยากจะถามว่าโดนให้ความสำคัญกับเบสขนาดไหนและให้ความสำคัญกับมันยังไง
อืม
เคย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 รู้สึกกับตัวเองนะครับแต่ก็ก็รู้สึกว่าเบสอ่ะมันมาที่หนึ่งเลยนะตอนแรกมันมามันมาเหนือกว่าแฟนอีกนะ
หมายความว่า ความรักในมันน่ะเหรอ
ในการในการเออในการ
ในการสนใจหมกมุ่น
เออเออ
สนใจมันอ่ะ
อ่ะอ่าหมกมุ่นอ่ะ
เออ
ณในยุคหนึ่ง
อืมฮึ
เออ
เรารู้สึกเลยว่าถ้าคุณรับกับการที่เราชอบเบสบ้าเบสเล่นเบสแกะเบสไม่ได้
ครับ
อืม
ไม่ต้องมาพบเรา
โอ้โห
มันมันเคยมียุคหนึ่งเลยพี่เป็นเป็น feel รู้สึกอย่างนั้นเลยแล้วก็
เออ
แล้วเรารู้สึกไม่ไม่ใช่ว่าหล่อเลือกได้นะพี่แต่เรารู้สึกว่าเรามีจุดมุ่งหมายเออก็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 เรารักอะ
เออ
แล้วคือเบสที่บ้าตัวเบสหรือว่ายี่ห้อเบสหลายๆยี่ห้อเพราะว่าเรามาคิดดูมือเบสทำอะไรบ้างพี่เราไม่ต้องร้องเราไม่ต้องทำอะไรเราแค่เล่นให้หนึบ
อืม
แล้วความหนึบของเบสมันมันมาจากอะไรอะมาจาก
อืม
touching pickup ของเบสแล้วก็คือทุกอย่างมันเป็นเชิงลึกที่เรารู้สึกว่าเราชอบ sound นี้เราชอบเบสนี้เราไม่รู้ตัวนี้เราอยากลองเราเห็นตัวใหม่มาเพิ่งออกเราก็อยากลอง
อืม
ผมจะเป็นคนบ้าที่แบบมันจะมียุคหนึ่งที่แบบบ้าตลอดเฮ้ยตัวนี้ออกตัวนี้ออกตัวนี้ออกเฮ้ยไปลองแล้วคือจริงๆถ้าพูดจริงๆเบสเกือบทุกยี่ห้อในที่ที่ผ่านประเทศไทยมาผมแบบเคยจับ
นี่เปลี่ยนบ่อยเหมือนกันนะ
เกือบหมดแล้ว ยุคเล่นกลางคืนเปลี่ยนเปลี่ยนบ่อยมากพี่
บอย
อ๋อหมายถึงเมีย
อะชุยโทษที
เบส ผมคนหนึ่ง
โอ้ยลืมชงอ่ะโทษนะพี่เอาใหม่คัดได้ป่ะเอาใหม่ที
เอ้ยไม่เป็นไม่ได้นะไลฟ์สดคนผมเป็นคนหนึ่งที่จะยืนยัน
เมียเมีย
ยืนยันเมียมีเมียพี่ไม่ใช่
แต่
ยืนยันได้เลยว่าพี่ดนเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่สัมผัสเบส
ใช่
ได้เยอะมากๆเพราะว่า
เปลี่ยนเบสบ่อย
ผมเองเนี่ยนะไปเล่นดนตรีรัชดาซอยสี่ก็จะเจอพี่แล้วอยู่ด้านหน้าร้านพี่อาร์มอะไรอย่างเงี้ย
ในยุคนั้นเล่น
เจอแล้ว
เล่นกลางคืนครับเล่นหลายร้านมากแล้วพอเวลาเล่นกลางคืนมันอ่ะถ้าพูดตรงมันเบื่อพี่
เล่นกลางคืน
อืม
สมมติเล่นตัวเดิม
เบื่อ sound ตัวเองเบื่อ sound เบสตัวนี้
อ่าเบื่อ sound แล้วก็ เพลงมันจะ run อยู่แค่เนี้ยในยุคในยุคหนึ่งสมมติว่าเพลงฮิตมันมีเท่านี้แล้วก็ให้เล่นอยู่แค่นี้เล่นอย่างนี้เราเล่นหกวันเจ็ดวันนะพี่น่าเบื่อมากเราทำอะไรให้หายเบื่อเปลี่ยนเอฟเฟกต์
เออ อืม อ
อืม
เปลี่ยน
๋อ
เปลี่ยนตัวเบส
เบส
ใช้วิธีการนี้เอา
อ่าในยุคนั้นนะพี่เราเรา
อืม
เออ
ก็เลยได้ทดลอง
นี่นะน้ำอยู่เนี่ย
ครับ
อืม
อ่า
เราก็เลยได้ทดลองกับเบสหลาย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  sound แล้วเราจะแล้วคือเจ้าของเอ้ย sound en ที่ร้านเขาก็จะบอกตัวนี้ใหญ่ตัวนี้เล็กตัวนี้
อ่าได้ความรู้
อืม
อืม
เรื่องเบสพี่เนี่ยเป็นเรื่องที่พี่จริงจังกับเบสมากๆเลยอยากจะรู้ให้ได้ว่าตัวนี้เป็นยังไงซาวซาวเป็นยังไงเปลี่ยนตลอดตลอดเลย
นี่
แล้วมันก็จะมารู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญสุดผมว่ามันอยู่สุดท้ายที่เจอคือแบบมันจะมี sound sound ที่ชอบของแต่ละตัวไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่รู้สึกว่า
อือฮึ
ตอบโจทย์คือมันต้องเล่นแล้วเรารู้สึกหนึ่งคือเราเล่นสบาย ถ้าเกิด
คำว่าสบายคืออะไร
ก็คือมือไม่ขูดอันนี้คือว่าบ้านๆเลยนะมือแบบเขาเรียกว่า contour มันไม่ไม่ขูดเรา
อ่าอ่า physical physical อ่าไม่ขูด
สันนะนะสันนะเออ
คอ เออคอ contour พี่คอเนี่ย เรารู้สึกว่ามันพอดีไม่ใช่สั้นไปหรือไม่ใช่ยาวไป
ครับครับครับ
อ๋อไม่ชอบสั้น
ครับครับครับ
เออแต่ยาวได้อยู่
อ๋อครับครับครับ
ใช่ครับหมายถึงคอเบส
คอครับคอคอ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ่า
อาราก้ากูทำอะไรตรงนี้ กูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยโอเค
อ่ะต่อต่อแล้วไงต่อ
สั้นยาวคอเบสอ้าว
นั่นแหละแล้วสุดท้ายก็คือคนที่เอ้ยตัวที่มันเหมาะกับเราที่สุดเดี๋ยวมันจะตอบโจทย์เองเหมือนพี่ปิ๊ดมาเจอ
อ่า
Warwick มาเจอ Fender อ่ะเพราะอะไรเพราะ
อ่า
อืม
คือเล่นแล้วรู้สึกมันก็มีเรื่องแรกคือเราเรามองมันก็ต้องเล่นแล้วเราก็ต้องเท่ขึ้นถูกไหมพี่
ใช่
ไม่ใช่เล่นแล้วแบบเฮ้ยทุเรศว่ะแต่ sound ดี
เออ
ก็ไม่เอาอะไรเงี้ยเราก็ต้องมองให้มันบวกเราขึ้นไปแล้วก็ต่อมาคือ
เออเออ
touching หรือว่าทุกอย่างที่เราเซตแล้วแล้วมันเข้า
โอ้โห
อืม
แค่นั้นเองครับแล้วแล้วเรารู้สึกว่า
จริงจัง
sound ที่ได้มาผมว่ามันปรับได้อยู่อย่างเช่น
อืม
อย่างเช่นเรื่องหนึ่งสมมุติผมใช้สมมุตินะผมใช้ Fender ใช้ Spector ใช้ Status ใช้อะไรทุกอย่างผมเอา Pick up ตัวนี้มาลงปัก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 
อืม
เนี่ยมันจะมี sound ที่ใกล้เคียงกันที่สุดแต่มันแต่ผมไม่ได้บอกว่าเหมือนกันหมดนะ
เออ อืมอืมอืม
เพราะว่าไม้แต่ละอย่างไม่เหมือนแต่ว่ามันจะมี sound ใกล้เคียงที่สุดเพราะฉะนั้นผมสามารถใช้ได้ทุกยี่ห้อ แต่สุดท้ายแล้วมาเลือกตัวที่มันเล่นแล้วรู้สึกสบายสบายมือ
อืม
สบาย
อืม
touching ดีเข้ากับสรีระเรา
อ่า อ่า ครับอืมอืมอืม
ประมาณนั้นครับก็เลย